เธอ หน้าผ่องมาก เอ้ยงง ใหญ่ยิ่งกว่า เฮ้ย ฉันพูดจริงไม่จริงอะโกหกไม่ได้อยู่แล้วปะ <laughs> ออกไปรั่นกันดีกว่าค่ะทุกคน
But can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคน เห็นหน้าสดกันจนเบื่อไปเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยก็คือยืนหนึ่งในเรื่องของการรีวิวแป้ง รีวิวรองพื้น วางใจในเรื่องความสับสับสับได้เลยยายตาเนี่ยไม่เคยปราณีใคร <laughs> วันนี้เนี่ยตาหยิบแบรนด์นี้มาให้ดูกันนะคะสำหรับแป้งพับ Aura Me ทาแล้วออร่าต้องออกผิวจะต้องผ่องแน่นอน ได้มาแต่ก็จะงงนิดนึงเนาะตลับข้างในสีดำแบบคลาสสิกแบบเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ก็ข้างในสีแดงหนึ่งแบบตุ๊ดจีนหนึ่ง งงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตลับแป้งด้านนอกอะดูดีนะพอเห็นตลับแป้งสีดำที่เป็นตลับยาวๆแบบนี้ ยิ่งข้างในเป็นแบบถาดแป้งอยู่ด้านหนึ่งพับอยู่ด้านหนึ่งเราจะนึกถึงพวกตลับเคาน์เตอร์แบรนด์และกระจกใหญ่ยิ่งกว่า อันนี้คือประทับใจในเรื่องของความตลับบางคนอาจจะแบบโอ๊ยตลับใหญ่ไปอ่ะแม่นี่รู้สึกว่าความหนามันไม่ได้หนามาก วัสดุที่เขาใช้มันดูไม่ก้องนะ เวลาปิดแล้วมันทนทานแข็งแรงบางแบรนด์นี่นะเธอฉันจะบอกเวลาจับยังแบบขยับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้อยู่เลยอ่ะเขามีทั้งหมดรู้ไหมเซอร์ไพรส์มากมีทั้งหมดกี่เบอร์รู้ไหมมีทั้งหมดกี่เบอร์รู้ไหมเซอร์ไพรส์มากค่ะ3 เบอร์เซอร์ไพรส์ตรงไหนคะ อันนี้มาถึงก็จิกกันแล้วอ่ะ3เบอร์นี้เดี๋ยวไอตาจะลองปาดบนหน้าแก้มให้ดูนะคะว่าสีไหนเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะมาปาดแป้งให้ดูอยากจะบอกว่าพับดูหน้าตาธรรมดามากใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะพอจับดูรับรู้ได้เลยว่าไม่ธรรมดา พับมีความนุ่มแล้วก็มีความแน่น ข้างในมันมีความแน่นของมันอะพับแป้งพับบางทีมันจะเป็นมีแบบเป็นคล้ายๆแบบนี้ แต่มันจะมีขนๆออกมาหน่อย แต่ตัวนี้ไม่ได้มีขนๆออกมาหน่อย แต่มันจะมีความเด้งแล้วก็คืนตัวได้ดีอะเหมือนพวกพับตามแป้งเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรอย่างนี้เลยนะ อันนี้จะเป็น 3 เบอร์ของเขานะคะ เบอร์ 1 เบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 เบอร์ 1 เนี่ยก็จะขาวไปเลยตัดออกไปเลยดิฉันแฮชแท็กไอตาเบอร์ท้ายอยู่แล้ว เบอร์ 2 เขาก็จะออกเหลืองขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เบอร์ 3 ก็จะเพิ่มตามลำดับ ซึ่งไอตารู้สึกว่าทั้ง 3 เบอร์เนี่ยมีความเรียงสีดีไม่โดด
อาจารย์จะชอบเจออะบางแบรนด์ที่แบบเบอร์1เบอร์2ใกล้เบอร์3โดดหรือว่าเบอร์1ขาวเบอร์2เบอร์3เข้มโดดอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเวลาเจอแบบนั้นเราจะรู้สึกว่าก่อนที่เขาจะวางขายอ่ะพี่เขาไม่ลองสวอชดูหน่อยเหรอ ถึงแม้ว่าเบอร์ 3 มันจะมีความเหลืองไอตารู้สึกว่ามันยังขาวกว่าผิวไอตาอยู่นิดนึง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาทาลงบนหน้าแล้วจะเป็นยังไงนะคะ คือปกติแป้งพับเวลาไอตาใช้ไอตาจะใช้ร่วมกับรองพื้นนะ แต่ทีเนี้ยเรารีวิวแป้งพับถูกไหมคะ ถ้าเกิดเราใช้ร่วมกับรองพื้นบางที คนที่ดูเขาอาจจะแบบตกลงที่ผิวสวยคือรองพื้นหรือแป้งพับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไอตาก็จะใช้แป้งพับอย่างเดียวเลย ถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้คอนซีลเลอร์ร่วมกับแป้งพับไอตาแนะนำว่าให้ลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะไอตาก็เลยลงคอนซีลเลอร์ช่วงใต้ตาอะไรอย่างนี้ไปแล้วเรียบร้อย เวลาไอตาใช้ไอตาก็จะพยายามแปะพับลงไปให้พับมันกินแป้งได้แบบค่อนข้างทั่ว มันอาจจะไม่ได้ทั่วไปถึงปลายหรอก เพราะมันจะเป็นบริเวณที่เราใช้มือจับแตะลงบนผิวหน้า ใช้วิธีการกด เห็นไหมว่าพอตากดปุ๊บแป้งก็จะติดลงบนผิวหน้าเลย อันนี้ตาใช้เบอร์ 3 นะคะ แต่มันจะมีบางบริเวณที่ตารู้สึกว่ามันทาแป้งพับยาก ช่วงบริเวณที่รูขุมขนกว้าง ก็คือปลายจมูก ปีกจมูกของไอตา แล้วแต่คนนะ ตาใช้วิธีกดกดกดเข้าไปค่ะ เพราะว่าเรารูขุมขนกว้างถูกไหม เราจะต้องพยายามให้ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันเข้าไปทำให้รูขุมขนดูเรียบเนียน อุ้ยดีใจจังเลยอะแป้ง Aura Me แบบเขาให้ความร่วมมือกับเรามากเลยนะ คือถ้าไอตาแบบโชว์เทคนิคการทาแป้งยังไงให้ผิวเนียน แต่แป้งมันไม่เนียนนะ มันก็ไม่เนียนเข้าใจปะเวลาจะใช้ทาหน้าผากให้ใช้ปริมาณที่น้อยเพราะหน้าผากอะมันสีผิวเข้มกว่าผิวอื่น
แล้วหน้าผากเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเนียน ผิวมันจะเป็นคลื่นๆเป็นตุ่มๆ
เป็นอะไรนะ มันเป็นอะไรนะ เป็นทุกคนค่ะ ไม่ต้องตกใจแต่ก็เป็นค่ะ กดในปริมาณที่น้อย เพราะว่าพอหน้าผากเราสีผิวเข้มกว่าผิวบริเวณอื่นอ่ะ มันจะเทาและเขียวง่ายมาก ต้องให้เวลากับเขานะคะ อย่ารีบนะ ก็เหตุผลที่ฉันใช้แป้งพับผสมรองพื้นเพราะฉันรีบออกจากบ้านไง มีเวลาน้อยอะได้ แต่ว่าอย่าทำอะไรแบบลวกๆแต่รู้สึกว่าเป็นสีที่ขาวกว่าผิวนิดนึง แต่ไม่ได้น่าเกลียด ทาแล้วผิวดูเรียบเนียนดี เนื้อแป้งเวลาทา มันให้ความรู้สึกผิวที่ดูนุ่มๆ ไม่ได้ดูเป็นเทรนด์ผิวแบบโบราณ โบราณ โบราณ ผิวยังดูมีความเป็นผิวอยู่นะคะอันนี้คือทาหนึ่งรอบนะคะ แต่รู้สึกว่ามันก็ขาวกว่าผิวนิดนึง หน้าดูผ่องขึ้นมานะคะ แต่ผิวมันดูกระจ่าง มันเป็นแป้งหน้าผ่องจริงๆ ช่วงหน้าผากแต่รู้สึกว่าทำได้ดีแต่ตั้งใจกับการทาแป้งรอบนี้ด้วยแหละ สีประมาณเนี้ยโอเคกับไปตาแล้ว แต่อาจจะอยากเพิ่มความเหลืองให้กับเนื้อแป้ง สีแป้งมากกว่านี้นิดนึง เรายังไม่ได้ contour ไม่ได้สร้างมิติให้กับผิว มันอาจจะยังดูแบนๆหน่อยนะคะ แต่ว่า finish ผิวไอตารู้สึกว่ามันเรียบเนียนดี มีความผ่องออกมา เหมือนแบบเราตื่นมาตอนเช้าแล้วเราส่องกระจกว่าเฮ้ยทำไมผิวกูสวยจังวะ เดี๋ยวไอตาอาจจะขอบิวอีกแค่นิดหน่อยบางจุดนะคะ สังเกตดูนะไอตาใช้วิธีกดเข้าไปทั้งหมดเลยนะ ไม่ใช่วิธีปาดนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ ใครอยากทาแป้งให้มันเรียบเนียนแล้วก็มันจะอยู่นานด้วย เธอ หน้าผ่องมาก เอ้ยงง อ่ะเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเมามอยกันจ้า นี่นะคะไอตาไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ ก็เป็นลุคง่ายๆของไอตาในวันนี้นะจ๊ะ แล้วพอลง contour หน้ามันมีมิตินะ แล้วก็มีบางจุดที่เราเน้นให้มันป๊อปขึ้น บางจุดที่เราแบบอะไรอย่างเงี้ยไอตารู้สึกว่าหน้ามันดูสวย พูดกันอย่างนี้เลยเหรอ มันหน้ามันโหนกกะโหลกไขว้เลยที่สุดนะคะเยตา <laughs> พอแต่งหน้าออกมาแล้วดูดีมาก ผิวดูดีมากนะ ผิวมันดูนุ่มๆ เข้าใจปะไอตาปัดไฮไลท์เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผิวมันมีมิติอะไรเงี้ย แป้งอะค่ะ มันเนียนสนิทไปกับผิว เหมือนผิวมันรักแป้ง แป้งมันรักผิวอะแล้วก็แป้งเขานะคะ เนื้อมันละเอียดมาก เวลาทาเนี่ยมันจะไม่เป็นเม็ดๆหรือเป็นคราบๆมันจะเป็นแบบเนียนแบบละเอียดอะไอตารู้สึกว่าอนูของแป้งอะมันเล็กมาก แล้วพอมันอยู่บนผิวเราอะมันทำให้ผิวมันดูเรียบเข้าไปอะตอนแรกนะคะตาติเรื่องสีแป้งนะคะ แต่จริงๆแล้วตอนที่ทาเสร็จเนี่ยสีมันอาจจะดูเหมือนไม่ได้ดูวอกมาก แต่แค่มันไม่ได้มีมิติ แต่พอแต่งหน้าออกมาตารู้สึกว่ามันโอเค มากๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตาไม่ได้ออกไปไหนหรอกเพราะว่านี่เป็นนางสาวโควิดโคใจกักตัวอยู่บ้านแต่อยากจะบอกว่าช่วงโควิดโคใจเป็นอะไรที่ตา ค่อนข้างวุ่นวุ่นวุ่นไม่แพ้วันที่ทำงานเลยเพราะว่าตาต้องทำงานบ้านเองทุกอย่างและตาทำกับข้าวเองทุกมื้อเพราะว่าแฟนป่วยเขาก็ต้องกินอะไรที่มันแบบเราทำเองอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แต่งหน้าเสร็จ10 โมงขอไปทำธุระปะปังเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ำๆเมื่อทำธุระเสร็จให้หมดก่อนเลยละกันนะจ๊ะว่า หน้า ผ่องๆแบบนี้เฮ้ย มันจะมีแบบผู้ป่วยคนไหนที่มันจะหน้าเต็มขนาดนี้บ้างปะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะเมื่อเช้าไอตาแต่งหน้าไปตอนประมาณ 10 โมง10 ชั่วโมงอยู่นะก็นานอยู่เหมือนกันนะคะทำธุระปะปังอะไรของตัวเองเยอะแยะมากขอโทษที่ไม่ได้ถ่าย footage มาให้ดูว่าแบบทำอะไรบ้างเพราะว่ามันแอบวุ่นนิดนึงเลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูกันอันนี้เป็นหน้าของ 10 ชั่วโมงนะคะจะสังเกตได้ว่าเราจะมีความวาวๆบนผิวหน้านะจ๊ะถามว่ามันเป็นแบบถึงขั้นหน้ามันไหมมันก็มีความมันหลักๆช่วงจมูกอาจจะเชื่อได้ยากเพราะว่าแต่ก็ปัดไฮไลท์แบบประมาณนึงอยู่แต่จริงๆอะความวาวของผิวประมาณเนี้ยไอตาชอบนะคือไม่รู้สิคือแบบช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาไอตาค่อนข้างอินกับผิวที่มันแบบมีความวาวหน่อยไอตารู้สึกว่ามันดูเป็นธรรมชาติดีแล้วไอตารู้สึกว่ายิ่งหน้ามีความมันออกมาผิวมันยิ่งดูฉ่ำคือผิวตอนนี้ไอตาชอบบางคนจะแบบอ๋อหนูไม่ชอบหน้าเงาค่ะหนูชอบหน้า matte matte อะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าผิวเนี่ยมันดูเรียบเนียนดีพอยิ่งเหงื่อออกหรือว่าพอยิ่งหน้ามันอะมันยิ่งดูเนียนเข้าไปอีกมันยิ่งดูผิวเด้งขึ้นมาอีกอะเดี๋ยวตาขอใช้พับไม่ได้แตะแป้งเพิ่มนะคะซับๆนิดนึงในบริเวณที่อาจจะเงาๆอะไรเงี้ยอันนี้ซับแค่นิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ซับให้ผิวมัน matte ด้านไปซะทีเดียวนะไอตาชอบผิวมากนะแป้งมันเนียนอะเธอมันเหมือนแป้งพับเคาน์เตอร์แบรนด์เอาจริงๆนะ undertone หน้ามันไม่ลอยมันไม่วอกสังเกตว่าหน้ากับคออะมันดูไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าโอเคมากชอบมากคือแป้งตัวนี้เขาราคา690 บาทเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ตาคาดหวังก็เป็นไปตามที่หวังเรียกว่าเป็นไปตามที่หวังเลยรู้สึกว่ามันเป็นแป้งที่ค่อนข้างเหมาะกับคนไทยที่ต้องการความปกปิดต้องการความอยู่นานนะคะแต่ก็ไม่ได้ต้องการผิวให้มันดูเป็นแก่ๆชอบมากเลยนะให้คุณผู้ชมนะคะดูวิดีโอแล้วตัดสินกันเอาเองเพราะว่าตาเชื่อว่าคนสมัยนี้เวลาดูอ่ะเขาไม่ได้โง่จ้ะฉันพูดจริงไม่จริงอ่ะโกหกไม่ได้อยู่แล้วปะ ถ้าเกิดใครอยากให้ตารีวิวแป้งตัวไหนอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยทำวิดีโอมาประมาณ 1,500 วิดีโอแล้วอันนี้ไม่ได้พูดเล่นอันนี้ไม่ได้เป็นมุกจริงๆกดดูได้ในช่องลองมาเยอะมากแล้วก็มีความรักที่จะลองถ้าเกิดไม่รักอ่ะดิฉันไม่ลองแป้งลองพื้นอะไรเยอะขนาดนี้อยู่แล้วนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าตัวไหนกำลังมาตัวไหนดังอะไรได้หมด ขอให้บอกเนี่ยจะหยิบมาลองให้หมดเลย ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ใครดูใน Facebook กดไลค์วิดีโอให้หน่อย กดไลค์เพจแล้วก็กดติดดาวให้ด้วยนะคะ ใครดูใน YouTube นะคะ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ตาไปแล้วจ้ะทุกคน ทุกคนเห็นป้ายนีออนข้างหลังไอตาตรงนี้ไหม เขียนว่า #BeYourBest นะคะ มันเป็นแฮชแท็กที่ไอตาเอามาใช้ตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยแหละ เพราะว่าไอตารู้สึกว่าเป็นคำที่ไอตาชอบ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ เราไม่ต้องอยากสวยอยากดีอยากเก่งเหมือนใครหรอก แค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย นางสาวโควิดโคใจเนี่ยดิฉันใกล้จะได้ออกจากการกักตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีอากงอาการแล้วนะคะ บอกเลยว่า Hello world, the bitch is back. <laughs> ออกไปรั่นกันดีกว่าค่ะทุกคน
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.
ร้องเพลงดี กว่า ดีเพลงหน้าที่จะออกซิงเกิลยายตา วันนี้เนี่ยไอตาหยิบเป็นแบรนด์นี้มาให้ดู อุ๊ย อุ๊ยโชโป ไข่โป ไข่โปแล้ว ไข่มุกร่วงกันเลยทีเดียว อ่ะ เอาใหม่